สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา สาธิตการเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ SSD ของ Lenovo Ideapad 320 นะครับ ตัวนี้นี่เป็นคอมตัวใหม่ก็จริงนะครับ แต่ว่า มันฮาร์ดดิสก์มันเป็นแบบหัวอ่านนะครับ มันหมุนช้า ผมก็เลยซื้อ SSD มาใส่นะครับ ความจุ 120 จิกนะครับ นี่นะครับ จะเอาใส่ให้ดู มาดูฝาหลังนะครับ ตัวนี้ฝาหลังแบบแกะทั้งชุดเลย นี่นะครับ ต้องเอาน็อตออกให้หมดครับ บางรุ่นเนี่ยมันจะมีเป็นกรอบสี่เหลี่ยม กรอบสี่เหลี่ยมที่สามารถ ขันน็อตแล้วก็ดึงออกได้เลย แต่รุ่นนี้นะครับ ต้องเอาน็อตออกให้หมดเลยนะครับ ต้องใช้ไขควงตัวเล็กมากนะครับ เห็นไหมครับ ไขควงแฉกตัวเล็กนะครับ ขันน็อต 1 2 3 4 นะครับ เอาให้ครบเลย ให้รอบเลยนะครับ เมื่อขันน็อตครบเสร็จก็ ก่อนที่จะแกะออกนะครับ ก่อนที่จะแกะออกนี่ครับ นี่ครับ ตรงนี้ ตัวนี้คือหัวอ่าน CD นะครับ ตัวนี้คือน็อตล็อก CD เราขันน็อตล็อก CD ออก แล้วก็ดึงถาด CD ออกก่อนนะครับ ขันน็อตล็อก CD ตัวนี้ปุ๊บ แล้วก็ดึงถาด CD ออก ไม่งั้นมันจะงัดกันนะครับ แต่ว่ามันก็สามารถดึงขึ้นได้ทีเดียวอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดู โอเคนะครับ เมื่อ ขันน็อตออกเสร็จแล้วครับ น็อตตัวนี้น็อตล็อก CD นะครับ ก็ดึงออกเลยครับ ใช้เล็บเนี่ยครับ กดลงไปตัวนี้ แล้วก็ดึงออกมานะครับ มันจะออกมาทั้งถาดเลยเนี่ยเห็นไหมครับ เวลาเอาเข้าก็ง่ายๆแค่ยัดเข้าไปนะครับ ง่ายมากเลยนะครับ ดึงออกมาทั้งถาดปุ๊บนะครับ เห็นไหมครับ น็อตล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ ต่อไปก็ นี่ นะครับ ใช้อะไรก็ได้ที่เป็นพลาสติก อาจจะเป็น เดี๋ยวกลับหัวกล้องใหม่ ต่อไปก็ใช้พลาสติกนะครับ หรือว่าเล็บ ถ้ามีเล็บก็งัดขึ้นดีๆนะครับ งัดนะครับ ผมใช้แค่เล็บ นะครับ มันก็ออก นี่ มันจะเป็นประมาณแบบนี้ เห็นไหมครับ เริ่มเห็นไส้ในแล้ว มีไก่มาขัน โอเค แล้วก็งัดไป อุ๊ย ทำคนเดียวลงทุน ไปล่ะ มันไม่ถนัดนะครับ แต่ก็พยายามจะถ่าย นี่ เอาเล็บวิ่งไปเลย ผมเอาเล็บแหย่เข้าไปแล้วก็วิ่ง ปึ๊ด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  นี่ครับ ออกแล้วครับ เป็นฝาออกมาเลยนะครับ ต้องใช้ฝีมือในการแกะนิดนึงนะครับ นี่คือไส้ใน นี่คือฮาร์ดดิสก์นะครับ นี่คือถาดใส่ซีดี นี่คือฮาร์ดดิสก์ ที่ผมจะเปลี่ยนออก เวลาจะแกะดูก่อนมันเป็นยังไง โอเค โอเคเวลาจะแกะนะครับมันดันไปข้างหน้าไม่ได้เราจะแกะแค่ยกขึ้นนะครับรุ่นนี้ยกขึ้นได้เลยแต่บางรุ่นก็จะมีน็อตอยู่แบบนี้ นะครับบางรุ่นมีน็อตอยู่แบบนี้นะครับ แต่รุ่นนี้ดึงขึ้นข้างบนได้เลย ก็โอเคเห็นไหม ดึงขึ้นมาแล้วนะครับเห็นไหมครับปึ๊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 บนะครับแล้วถอดออกไปปั๊บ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 ดึงไปทาง คนตรงข้ามนะครับนี่ หลุดเรียบร้อย นะครับฮาร์ดดิสก์ตัวเดิม เราก็เอาฮาร์ดดิสก์ตัวใหม่มาใส่นะครับมาเสียบเข้าแทนที่เดิมนี่แหละนะครับ แต่มันจะมีตัว body ที่เป็นพลาสติกอยู่นะครับ ให้ท่านแกะ body ออกแล้วเอา ฮาร์ดดิสก์ตัวใหม่มาใส่แทนนะครับ ก็เอามาเสียบเข้าเหมือนเดิมปึ๊บแบบนี้ก็ประกอบคืนก็เสร็จสิ้นนะครับ ทำเสร็จแล้วก็ลง Windows ใหม่นะครับ เห็นขาเต็มๆเลย ได้เนาะนะครับ แค่ถอดออกมาแบบนี้ แล้วก็ body ของมันนะครับนี่ที่เป็น body แบบนี้นี่ครับ กับฟองน้ำตัวนี้ถ้าอยากใส่นะครับ ก็เอาไปใส่ แทนตัวเดิม ก็ประกอบคืนแบบนี้ครับก็ลง Windows ใหม่ก็เรียบร้อยนะครับ